สวัสดีครับ มาพามาเลาะฮั้วเลาะสวน มาเบิ่งยายลาวปลูกผัก เอา บ่ทันได้หดน้ำติมื้อนี้ คือแห้งคลออยู่แท้ เจ้ ผักหยังแน่นี่ อันบักเขือยาวตินี่ ครับ นี่ละ มาถ่ายคลิปวิดีโอนี่ละ <laughs> มาพามาเบิ่งยายลาวปลูกผักปลูกมี นี่บักพริกงามๆ เด้อพี่น้อง มาสวนพริกตัวนี้ กะหล่ำกำลังห่องามๆ พอดีละยามหนาว พามาเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆ งามๆ สวนผักปลูกกินในบ้านครับ บ่ได้ปลูกขาย นี่ดอกผักชี ผักชี เขาเอิ้นผักชีจีนเลยเนาะ อันนี้เนาะ <laughs> ผมก็เอิ้นชื่อบ่ถืก โอ้ย ป่าบักพริกแล้ว เอา ข้างๆ นั่นก็มีตัวนั้นของเสี่ยวัดน่ะ เอา พาพี่น้องชมฮั้วชมสวนเด้อมื้อนี้เด้อ ไปแล้วครับ ไปเบิ่งป่าบักพริกก่อนนะ โอ้ ใส่ปุ๋ยแน่บ่นี่ หรือใส่แต่ฝุ่น
ปุ๋ยหน่อยๆ ใส่
บักพริกงามๆ ครับผม มันหนักไปทางฝุ่น ปุ๋ยก็โห้ยแน่ธรรมดาละ บักพริกดกดีอยู่ครับผม พอดีสวนเราอยู่ติดห้วยเนาะ นั่นน้ำห้วยเต็มอยู่นั่นครับ อยู่น้ำห้วยมาหดเปิ้น แปลงข้างๆ ก็มี เปิ้นผักหอม ปลูกผักหอมงามๆ นี่แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านเฮา กะหล่ำกำลังห่อครับ อันนี้ก็หอมแน่นอนนี่เนาะ หอมแดง หอมแดง แต่ว่าบ่ทันได้แบ่งไผอยู่ <laughs> มันเลยล้ม บ่ได้แบ่งไผมันเลยล้ม มื้อนี้พามาเที่ยวฮั้วเที่ยวสวนครับ ชมสวนชมป่า มาชมฮั้วชมสวน สวนป่าบักพริก โอ้ งามงาม เอาไปหักโปะกินกับก้อยมึงแน่นอนนี่เนาะ บักพริกนี่แหม <laughs> คือสิแซ่บ แต่ว่าบ่มีเงินซื้อเนื้อ บักฮุงก็มีครับ กำลังออกหน่วย นี่แหละครับ อยู่บ้านเฮา อยู่กับไฮ่กับนา กับฮั้วกับสวน ปลูกไว้ครับ เทิงกล้วย พุ้น จั่งบ่ได้ซื้อเขากิน เดี๋ยวลงไปเลาะทางฝั่งของเสี่ยออดก่อนนะ เสี่ยนี่ครับ บ่อยู่ซื่อตัวนี้ ปลูกผักไว้เต็มสวนคือกัน ไปเก็บกินจักเทื่อไปนี่เสี่ยออด เก็บกินจักเทื่อไป ผักปลูกไว้นี่ เตี้ย เก็บกินอยู่เรื่อยๆ แล้วเตี้ย บักเขือเลนกำลังออกหน่วย พุ้นน่ะ บ่ปลูกแต่ผักได้พุ้น เลี้ยงงัวพร้อม คอกบักใหญ่ ผักหอม งามคักครับผม ผักชีป้อม นั่นครับ ห้วย สวนเราอยู่ติดห้วยเนาะ เราเลยสำบายเลย แก่น้ำอยู่ห้วยนี่เราขึ้นหดสำบายเลย มีทั้งคะน้า ผักชีจีน ผักชีลาว อันนี้แปลงนี้เขาก็แปะใหม่มั่งนี่ แผนกเลาะครับผม มื้อนี้พามาเลาะบ้าน <laughs> เลาะเบิ่งผักเบิ่งนี่ เลาะเบิ่งสวน เบิ่งฮั้วเบิ่งสวน บ้านข้างเคียงกันเลยครับ บ่แม่นของผมเองดอก ของเพื่อนบ้าน ครับผม พามาชมสวนนะครับ สวนสวยๆ พาพี่พาน้องมาย่างเลาะครับผม <laughs> เลาะสวนผัก สวนผักงามๆ ครับ ไปเลาะสวนยาย เฮาขึ้นไปทางพุ้น ทางพี้แปลงผักครับ ปลูกไว้ถ้ากินในครัวเรือน สวยงาม นี่แหละชีวิตคนติดเขื่อน บ้านอยู่ติดเขื่อน <laughs> มีน้ำมีท่าพอได้ปลูก พอได้กิน ตอนนี้เรามาถึงที่ป่าบักพริก โอ้โห เดี๋ยวพริกเราปลูกไว้มีงามๆ ส่วนใหญ่ เรากำลังเตรียมตัวรดน้ำ พริกสวยๆ นะครับ นี่ มันบ่เห็นพวกพริก <laughs> งามคัก งามคัก มีแต่หน่วยใหญ่ หักโปะกินกับก้อยของเด้อ คือสิแซ่บเลย เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อ เอาจบกันอยู่กลางสวนบักพริกนี่แหละเนาะ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ